สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะจ้าก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สี่วันพุธเนาะเดือนหนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมลาวพัฒนาของมือนี้เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของมือว่านกันก่อนเนาะวันที่สามเนาะจ้า สำหรับวันที่สามหวยลาวพัฒนาแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งรูด อ่ากันเบิ่นศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะจ้าสำหรับ ผลออกจากหกตัวสี่หกหนึ่งห้าสองหนึ่ง อ่าสำหรับล่างชุดหกตัวนี่สี่หก สี่หกของเฮารุดไปเนาะมีแต่หนึ่งหกเนาะจ้าสำหรับล่างชุดหกตัวรุดไป สำหรับสองตัวล่างชุดสี่ตัวหนึ่งห้า หนึ่งห้าแอดจอยจับคู่รุดไปเนาะจ้านี่ก็มีศูนย์หาเสียดเนาะจ้ามีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งหกกับหนึ่งสี่นี่เสียดไปแต้มเดียวเนาะจ้าสำหรับ ล่างชุดสี่ตัวเนาะจ้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งของเฮาเด้งเนาะจ้าอ่าสำหรับสายรูดของเฮาเด้งตรงๆจะล่างชุดหกตัวอ่าล่างชุดสี่ตัวเนาะจ้าขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆจ้า อ่าสำหรับสายรูดเด้งตรงๆล่างชุดสี่ตัวหนึ่งห้าจ้าแอดจอยจับคู่เสียดไปเนาะ สำหรับบน ห้าสองหนึ่ง อ่าสองหนึ่งจับคู่เข้าไปที่หนึ่งสองอาโหสวยงามพระรามเก้าได้เฮได้กรีดได้โดดกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับสาวกหวยลาวงวดแรกของปีเนาะจ้ะวันที่สามเดือนหนึ่งเปิดมา งวดแรกก็กระแทกใจกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสองหนึ่งเข้าไปที่หนึ่งสองบนเนาะจ้ะเด่นหนึ่งรูดหนึ่งของเฮาเด้งสำหรับสายรูดของเฮาเด้งเต็มๆเนาะจ้ะทั้งจอทั้งรูด กะ สำหรับสุดสามตัวเนาะจ้ะสุดสามตัวเอสจอยให้เสียดไปเนาะสำหรับ หวยลาวพัฒนาเมื่องวดนี้เนาะจ้า อย่างชุดนี้แอดจอยให้หนึ่งศูนย์ห้า เขามาหาสองหนึ่งโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเสียดไปอยู่เนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามแนวทางหวยลาวกับแอดจอยเนาะจ้ายินดีกับคนที่ตามเนาะจ้าสำหรับหวยลาวสาวกหวยลาวงวดประจำของวันที่สามเดือนหนึ่งงวดแรกอะเปิดมากระแทกใจกันเลยทีเดียวเนาะจ้าทั้งเจาะทั้งลูดเนาะจ้าสำหรับสายลูดของเฮาเด้งเต็มเต็มเนาะจ้าหนึ่งหาล่างชุดสี่ตัว จับคู่เข่า บนเนาะจ้าสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะจ้าก็ยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามเนาะจ้าเดี๋ยวมาโตกันของวันที่ สี่มื้อนี้กันเลยเนาะจ้า สำหรับแนวทางสาวกหวยลาวงวดประจำของวันที่สี่เดือนหนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้ก็มารอลุ้นกันต่อเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าแนวทางปังๆขนาดนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าแนวทาง ปังๆขนาดนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อ่าคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ก็ว่ากันไปเนาะจ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ห้ากับสองรูด อ่าเด่นห้ารูดห้านี่ สำหรับเด่นห้ารูดห้านี่มาหลายงวดติดแล้วเนาะ แต่ว่าแอดจอยยังคำนวณได้ห้ากับสองอยู่เนาะจ้าสำหรับเด่นห้ารูดห้ามีห้าหก ห้าแปด แม่นบ่ฮือแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะแม่นบ่เนาะ ห้าหกห้าแปดจ้ะ ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่เด่นสองรูดสองมีสองสาม มือนี้ก็มาล่อลุ้นกันต่อเนาะจ้าว่าสิปังคือจัง มือว่านบ่เนาะจ้าสำหรับแนวแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้าโอ้โหเปิดแรกกระแทกใจกันเลยทีเดียวเนาะจ้าสำหรับ งวดแรกของปีเนาะจ้ามือนี้ก็ขอให้ปังๆเนาะจ้าสองหนึ่ง สองหนึ่งเมื่อวานนี่ออกไปแล้วเนาะสองหก สำหรับสุดสามตัวจ้าสุดสามตัวแอดจอยให้อยู่ที่ห้าสองเจ็ด เมื่อวานนี่ก็สุดสามตัวก็เสียดไปอยู่เนาะจ้าออกห้าสองหนึ่งแอดจอยให้ห้าศูนย์หนึ่งเนาะจ้าโอ้โห ห้าสองเก้า เขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยจะได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า สองห้าสองหามจ้าสำสำหรับตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับสุดสามตัวแอดจอยชอบเลขหามนะงวดนี้ สองห้าสอง ห้าสองเจ็ด สองเจ็ด สองเก้า สองหนึ่งนี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะแอดจอยเน้นเอาสองหกแล้วกัน ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าแปดนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สี่มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า